คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรคุ้มทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพรอุษาถวยทนให้คุณมาลัยองคศิลป์ให้คุณสุรีบุญรอดให้ร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ศรัทธาของคุณน้ำค้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณอารีภัทรานุกูลกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หก เป็นผู้ทรงศีลมีศีลเป็นผู้ปราศจากแล้วซึ่งโมหะหรือปฏิบัติเพื่อพ้นจากโมหะ องค์ประกอบหกประการนี่ครับ เป็นบุญที่ทำแล้วได้บุญมาก จำไว้นะฮะ อ่า ฉะนั้นเกี่ยวกับเราซะสาม เกี่ยวกับตัวเราผู้ให้สามนะเกี่ยวกับผู้รับซะสามถูกต้องไหมฮะ นะถ้าผู้รับ เป็นผู้ปราศจากโลภะผู้ปราศจากโทสะผู้ปราศจากโมหะหรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อละจากโลภะปฏิบัติเพื่อละจากโทสะเพื่อปฏิบัติเพื่อละจากโมหะ นะ เป็นผู้รับซะสามเป็นผู้ให้ซะสาม ถ้าหากว่าทานในครั้งนี้ ประกอบด้วยองค์หกประการพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มากนับประมาณไม่ได้ นี่ฮะ ฉะนั้นเราจะเลือกทำบุญทำกุศล เลือก ทำให้ครบหกประการ นะ หกประการ นั่นหมายความว่าผู้รับ เป็นอริยบุคคล นะฮะ อริยบุคคลคือคือโสดาบัน นะ อนาคาอรหันต์ โสดาบันนี่ถือว่าเป็นผู้ละโลภะนะ โลภะที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตละแล้วนะ นะอนาคาเป็นผู้ละโทสะแล้วนะเด็ดขาดไม่มีมาอีกแล้วนะ โสดาบันนี่ละโลภะที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตเด็ดขาดนะ อนาคาเป็นผู้ละโทสะเด็ดขาดนะอรหันต์เป็นผู้ละโมหะเด็ดขาดสามประเภท นี่คืออริยบุคคล สามประเภท กับปุถุชนนะ เป็นผู้กำลังละโลภะเป็นผู้กำลังละโทสะเป็นผู้กำลังละโมหะเลือกเอา ใครยังไม่ยอมละโลภะ และทำบุญกับผู้ที่ไม่ยอมละโลภะได้บุญน้อย ใครยังไม่ยอมละโทสะไปทำบุญกับผู้ที่มีเจ้าโทสะก็ได้บุญน้อย ใครยังไม่ยอมละโมหะไปทำบุญกับผู้ที่มีโมหะก็ได้บุญน้อย พูดอย่างนี้กระเทือนไหมเนี่ย เออเป็นความจริงนะเออยึดหลักคำสอนของพุทธเจ้าไว้ อันนั้นต่อไปเนี่ยเราจะทำบุญก็เอากล้องส่องด้วยดี ใครกำลังมีโลภะมากเอาละไม่ทำด้วยละ นะใครมีโลภะน้อยกำลังละโลภะอยู่เอาทำนะใครเป็นคนเจ้าโทสะด่าเก่งนะอิจฉาริษยาเก่งใส่ร้ายคนเก่ง เลิกไม่เอาไม่ทำเลิกนะใครกำลังละโทสะละโมหะเอาทำอย่างเงี้ยดีกว่า นะ เพื่ออะไรครับ เพื่อจุดชนวนให้ผู้ปฏิบัติเพื่อละโลภะโทสะโมหะท่านมีกำลังใจ ทุกวันนี้ผู้ปฏิบัติตนเพื่อละโลภะโทสะโมหะนี่แย่นะฮะขาดคนเหลียวแหลให้รู้ไว้ด้วย นะเราจะไปมุ่งอยู่ที่ นะศรัทธา ที่ขาดปัญญา ตรงนี้สำคัญ อ้าวกลับมาถึงเรื่องชนกกรรม ผมอย่างเงี้ยพูดไปพูดมาแล้วชอบแวะโน่นแวะนี่ นะแต่แวะดีไม่ดี แวะดีนะยกย่องไว้ก่อนจะได้มีกำลังใจบรรยาย ไงๆก็ยกไว้ก่อน ถ้าลงหมดกำลังใจบอกว่าไม่ไปไม่ไปแล้ววันนี้เลิก พักสักวันแต่นั้นเองเนี่ยละลายเรียบเลยใช่ไหม ไปอินเดียกลับมาแล้วอาจารย์วันนี้ลามาเออลากันไปเถอะแต่ฉันลาไม่ได้ต้องมาเนี่ย อ้าวคนเรียนนะมีสิทธิ์ลานะ คนสอนเนี่ยโอ้โหลายากไม่ค่อยมีใครอนุญาตเรา มีแต่มาคอยกันเต็มเลย แล้วคิดกันมั้งไหมเนี่ยวันนี้สงสัยอาจารย์ไม่มาสอนเนี่ย นะเพราะมาจากอินเดียเมื่อวานเนี่ย อาจคิดมั้งนะเนี่ยใช่ไหม เลยบอก บอกต้นรายการหลังรายการเลยบอกอ้าววันนี้ไปเรียนธรรมะกันนะ เออเรียนกันตามปกติ นะ อ้าวมาพูดถึงเรื่องชนกกรรม ย้ำให้เข้าใจครับ พูดถึงเรื่องชนกกรรม ก็คือพูดถึงเรื่องกรรมที่ ที่ทำให้เกิดภพที่ดีหรือไม่ดีนะ นะ ชนกกรรมคือกรรมที่ทำให้เกิดภพใหม่ที่ดี อ่าหมายถึงชนกกรรมฝ่ายดีนะ ชนกกรรมมีสองอย่างใช่ไหม ชนกกรรมฝ่ายที่ดีกับชนกกรรมฝ่ายที่ไม่ดี ชนกกรรมฝ่ายดีก็คือกรรมที่ทำให้เกิดภพใหม่ที่ดี มีกรรมชรูปที่ดีทั้งในขณะปฏิสนธิกาลและปวัติกาล ฉะนั้นกรรมที่ทำให้เกิดภพใหม่ที่ดีทำให้มีกรรมชรูปที่ดีทั้งในปฏิสนธิกาลและปวัติกาลเนี่ยเรียกว่า กุศลชนกกรรม เรียกว่ากุศลชนกกรรม อ่าให้เราได้เข้าใจนะ ฉะนั้นการปฏิสนธิเนี่ยถามว่าอะไรปฏิสนธิเรียนแล้วนะ นามกับรูปปฏิสนธิ นามก็คือเรื่องของจิตใจ รูปก็เป็นเรื่องของร่างกาย ฉะนั้นร่างกายเนี่ย ก็ปฏิสนธิด้วยพร้อมกับนามมีกายกับมีใจ กายดีก็เพราะมีกรรมชรูปดี เช่นกายที่เป็นมนุษย์กายที่เป็นเทวดา ประณีตขึ้นตามลำดับ นะกายดี ก็เพราะมีกรรมชรูปดี นะปฏิสนธิและอุปธรรม นี่ เราให้เข้าใจแยกให้ออกเป็นส่วนกันก่อน ส่วนไหนเป็น กรรมชรูปดีส่วนไหนเป็นกรรมชรูปที่ไม่ดี แยกแยะออกจากกันซะ กันกรรมชรูปที่ดีเรียกว่ากุศลชนกกรรมนะ กรรมชรูปที่ไม่ดีก็เรียกว่า อกุศลชนกกรรม ตกลงชนกกรรมแบ่งออกเป็นสองนะ แบ่งออกเป็นสอง เรียนผ่านมาแล้วกี่อาทิตย์เนี่ย ชนก ก็แปลว่าผู้นำ กรรมก็คือ กรรมที่เป็นผู้นำ เรียกว่ากุศลชนกกรรมนำอะไรเนี่ยนำให้เกิด ปฏิสนธิ และปวัตติ แล้วเกิดปฏิสนธิอะไรปฏิสนธิ กรรมชรูปปฏิสนธิ และนามปฏิสนธิ กรรมใดที่มีกำลังทำให้เกิด ในภพใหม่ได้ ทั้งภพใหม่ที่ดีและไม่ดีกรรมนั้นรวมเรียกว่า ชนก กรรม นะเรียกว่าชนกกรรม ทำบุญได้ครบ องค์เจตนาสามเป็นชนกกรรมใช่ไหม ให้เข้าใจตรงนี้นะ ก่อนทำเมื่อเช้านี้ตักบาตรหรือเปล่า นะ ตักบาตรก็ได้สมาทานศีลก็ได้ครบองค์สาม นะ สมาทานศีลก็ก่อนสมาทานก็ตั้งใจ สมาทานก็กำลังสมาทานก็ปลื้มใจ สมาทานเสร็จสับแล้วก็ดีใจว่าเราเป็นผู้มีศีลนะ นะ ครบองค์สามนี้ก็ เราได้กุศลชนกกรรมติดตัวไว้เป็นสมบัติ นะ เดี๋ยวผมจะยกเรื่องชนกกรรมไปพูดให้ชัดเจน ให้คนที่ ที่อยากรู้เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังวัน วันไหนเนี่ยวันเมื่อเช้าก็ลืมบอก วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะ นั่นแหละ เดี๋ยว วิชาการเรื่องเจ้ากรรมนายเวรจะถูกตีแผ่ คนที่พูดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ตรงกับหลักวิชาการจะหงายหลังละเนระนาดไปเลย เอาจริงๆครับ เราพูดเนี่ย นะเราไม่คิด แต่ความคำพูดเนี่ยมันชวนให้คิด ฉะนั้นเราพูดถึงเจ้ากรรมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้ากรรม พูดถึงนายเวรก็ไม่รู้ว่าใครคือนายเวร พูดกันจริง แล้วพูดไม่ใช่พูดด้วยความรู้นะ <laughs> พูดด้วยความไม่รู้ เอาละผมจะนะเปิดเผยไหนๆเราจะให้มันมีเจ้ากรรมนายเวรก็ให้มันมีไปเถอะเลยให้มันมีแบบถูกอย่าไปมีแบบผิดๆนะรู้สึกว่าจะคัดง้างออกไม่ได้เพราะมันฝังลึกในหัวใจ ฝังตั้งแต่เบื้องบนลงเบื้องล่างเลยมีเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น แต่มีในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ นะ ขนาดนิมนต์มาเทศ ลงธรรมาสน์ยังบอกนายโยมนะอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะห่วงห่วงเหลือเกิน ห่วงเจ้ากรรมนายเวรจริง เออแทนที่จะบอกว่าอุทิศกุศลให้พ่อให้แม่บ้างนะให้ญาติทั้งหลายเปล่าไม่สั่ง สั่งให้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนึกจะบอกนิมนต์นั่งธรรมาสน์ใหม่ที่สักการหนึ่งนะ เทศเรื่องเจ้ากรรมนายเวรซะเลยนะลืมไปนะ นิมนต์ให้นั่งเลยนะ บอกหลวงพ่อเทศอีกการหนึ่งเลยกันเดี๋ยวเพิ่มการเทศให้อีกพิเศษเลยเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่บอกเมื่อกี้เนี่ย นะมันอยู่ตรงไหน นะผมว่าเรื่องคงคงเราเราเวงอรวยกันน่าดูนะ อ้าววันที่สิบเจ็ด นะตั้งใจแล้ว ตั้งใจแล้วไปชาร์จแบตถึงประเทศอินเดียแล้วต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรได้แล้ว คราวนี้พูดได้เต็มที่นะ เรื่องบารมีนะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญเนี่ย นะ ถ้าหากเราไม่ ไม่ยึดมั่นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ นะ เราก็ ถือว่า ขาดศรัทธาต่อตถาคตะโพธิศรัทธานะ ศรัทธาที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะขาดไป ฉะนั้นไม่อยากให้ขาดไป ฉะนั้นเรื่องของเจ้ากรรมเรื่องของนายเวรนี่ นะจะพูดรายละเอียด ฉีกออกไปจากเรื่องกรรมที่พูดอีกที แต่ก็ไม่พ้นเรื่องกรรมที่เราเรียนหรอกนะ เป็นวิชาการให้เราได้รู้ได้เข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยเลิกเลยนะไม่อุทิศอุเทิศมาแล้ว ถึงจะรู้ว่ามีก็ รู้ว่ามีแบบปัญญากับรู้ว่ามีแบบโมหะนี่มันต่างกันนะครับ ฉะนั้นฉีกให้ดูเลย เปิดเผยให้ดูซะเลยว่าถ้ามีมีอยู่ในรูปแบบไหน อันนั้นมี นะฮะ กับไม่มี ท่านจะเป็นคนตัดสินใจเองครับผมไม่ใช่ตัดสินใจให้นะ ผมจะเป็นผู้ที่ แผ่แผ่ออกมา อ่าดูเอาเนี่ยดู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 มีหรือไม่มี แล้วท่านจะตัดสินใจเองว่า มีหรือไม่มี แล้วท่านจะตัดสินใจเองว่าควรจะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ควรไม่ใช่ผมเป็นคนตัดสินใจครับแต่ผมจะนำข้อมูลมาตีแผ่ให้ท่านดูว่าโถ มันก็แค่นั้นแหละ ใช่ไหม นะ เอาละวกมาเรื่องของชนกกรรมตกลงมีสองนะ หนึ่งกุศลชนกกรรม นำให้เกิดที่ดี มี กรรมชรูปที่ดี ทั้งใน ปฏิสนธิการและปวัติการจำไว้นะครับหลักตรงนี้นะ กับอกุศลชนกกรรมนำให้เกิดในภพใหม่ที่ไม่ดี นะมีกรรมชรูปที่ไม่ดี ทั้งในปฏิสนธิการและปวัติการซึ่งเรียกกันว่า อกุศลชนกกรรมเอาละเป็นที่เข้าใจนะชัดเจน นะชัดเจน จดหมดยังทุกคนนะหมดยัง เอาละดีใจ นะเรื่องนี้ก็ขอให้จดไว้ นะ เดี๋ยวพอ ใกล้วันที่จะ บรรยายเรื่อง เอ่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรผมจะเอาข้อมูลตรงนี้ นะ เดี๋ยวจ้างลงพิมพ์เขาพิมพ์พิมพ์พิมพ์แจก อันนี้ฟังไปดูไปตั้งใจฟังจริงไม่ต้องมาจดเลยจดไปฟังไปไม่ไหวแล้ว พอจดจบปุ๊บไอ้ที่ฟังไปเลยพี่หนุ่ยนะจำไม่ได้ เลยได้จะจด จดก็จำไม่เหมือนกันนะ ก็ขอจดก็จำกับเข้าใจไม่เหมือนกันนะ จดจำ เข้าใจนะ ไม่เหมือนกันหรอกครับ ไม่เหมือนกัน อะไรดีที่สุด เข้าใจนะเข้าใจเนี่ยดีที่สุด นะ จดทำไม อ่า อ่า จดทำไม นะ จดเอาไว้ช่วยจำ จดอาศัยอะไร คนฟังสัญชัยบอกปากกาก็ดินสอเออใช่ ถ้าไม่มีปากกาจดไม่มีดินสอเขียนก็ปากกากระดาษเนี่ยจดอาศัยเนี่ย จดอาศัยปากกากับกระดาษเนี่ย และจำอาศัยอะไร อ่าน่ะจำได้ จำนี่ต้องอาศัยสัญญาเนี่ย ฉะนั้นจดนี่ไม่ต้องอาศัยสัญญาใช่ไหมอาศัยปากกากระดาษ ถ้าจำไม่ต้องมีปากกากระดาษก็จำได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ต้อง เข้าใจที่อาศัยอะไร อาศัยโยนิโสมนสิการจึงเกิดความเข้าใจจำไว้นะฮะ ความเข้าใจนี่อาศัยโยนิโสมนสิการ นะ จดอาศัยกระดาษปากกา จำอาศัยสัญญาช่วย เข้าใจอาศัยโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการได้เมื่อไรเข้าใจเมื่อนั้นทันที ตัวเข้าใจนั้นคือปัญญา นะ เราเรียนธรรมะอุ้ยมันไม่เข้าใจ นั่นแสดงปัญญามันไม่เกิด แหมมันไม่ค่อยจำนั่นคือสัญญามันไม่เกิดใช่ไหม ฉะนั้นเราจึงต้องพกกระดาษกับปากกามาเผื่อมันไม่ได้ทั้งสัญญาทั้งปัญญาก็ยังดีได้จดเอาไว้ก่อน ใช่ไหม จดแล้วไปนั่งดูดูเออเกิดความจำได้มาแล้วแววแวว คำนี้ คำนี้อาจารย์สัญชัยพูดเริ่มเข้าใจแล้วเอาละ เข้าถึงเหตุผลเมื่อไหร่เข้าใจทันทีนะ อ้าวนั่นแหละ จบไปแล้วนะเรื่องชนกกรรมนะ นะ ต่อไปนี้ก็ขึ้นเรื่อง อุปถัมภกกรรม ถ้ามีหนังสือก็หน้าสี่สิบเจ็ด นะ กรรมที่อุดหนุนส่งเสริม ที่ดี นะ ที่ไม่ดี ทั้งดีและไม่ดีเนี่ย เรียกว่าอุปถัมภกกรรม นะ ตกกอไก่ไปตวงที่เนี่ย ใช่แล้วนะ กรรมที่อุดหนุนส่งเสริมทั้งที่ดีและไม่ดีเรียกอุปถัมภกกรรมนะ นะคือกรรมดี อุดหนุนส่งเสริมกรรมดี กรรมที่ไม่ดีก็อุดหนุนส่งเสริมกรรมที่ไม่ดี เอาแค่นี้ก่อนบรรทัดล่างไม่ต้องจดนะ บรรทัดล่างสุดท้ายไม่ต้องจดนะ กรรมที่อุดหนุนส่งเสริม ที่ดี และไม่ดีเรียกอุปถัมภกกรรม นะ กรรมดีอุดหนุนส่งเสริมกรรมดี ตรงนี้เป็นกุศลอุปถัมภกกรรม กรรมที่ไม่ดีก็อุดหนุนส่งเสริมกรรมที่ไม่ดีตรงนี้อกุศลอุปถัมภกกรรม ผมอาจจะ เขียนต้นฉบับไปผิดก็ได้เขาก็เลยพิมพ์มาให้ผิด ไม่ได้สำรวจตรวจก่อนมานะ อ้าว จบนะ ตรงนี้มาทำความเข้าใจกัน นะอ้าวคงจะกระโดดไปหมดแล้ว เอาตรงนี้ย้อนกลับไปใหม่ มาถึงเรื่องของกรรมที่อุปถัมภกรรมก่อน นะขอให้เราย้อนไปนึกถึง ตั้งแต่ปฏิสนธิจิต นะแล้วก็ภวังคจิต ตรงนั้นเป็น <coughs> ชนกกรรม นะ ตรงนั้นเป็นชนกกรรม ขอให้เข้าใจนะ ชนกกรรมเนี่ยนำให้เกิดปฏิสนธิและปวัตติ แล้วก็มาอุปถัมภกกรรม อุปถัมภกกรรมตรงนี้เรามาทำความเข้าใจกัน ว่ากรรมที่อุดหนุนส่งเสริมกรรมที่ดีและไม่ดี ฉะนั้นในส่วนของกรรมที่อุดหนุนส่งเสริม แบ่งออกเป็นสองส่วนนะ อุดหนุนส่งเสริมกรรมที่ดี กับอุดหนุนส่งเสริมกรรมที่ไม่ดี เอาละตรงนี้ก็มาถึงชีวิตเราสิ เพราะเรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ กรรมที่ทำหน้า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรคุ้มทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ศรัทธาของคุณน้ำค้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณอารีภัทรานุกูลกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพรอุษาถวยทนคุณมาลัยองคศิลป์คุณสุรีบุญรอดร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย